สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ GinaGinaChannel วันนี้นะคะน่าจะมาทำคลิป reaction ของ ATLAS ค่ะ ก็คือน่าจะมาทำคลิป reaction ของ ATLAS at Play นั่นเองค่ะ ก็คือแบบเห็นนะเด้งขึ้นมาแล้วแบบอยากดูมากๆเลยก็เลยแบบเอ้ยงั้นมาทำ reaction ด้วยดีกว่าเพราะยังไม่เคยทำนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำแต่จะทำเป็น EP 5 ก่อนนะคะ ถ้าใครอยากให้น่าทำ ATLAS at Play EP ไหนก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะคะ งั้นไม่รอช้านะคะทุกคน งั้นดูกันเลยดีกว่าค่ะ 1 2 3แพ้ โอ้ยสูงมาก เฮ้ย <laughs> การสับ การสับ อ่า <laughs> แกล้งอ่ะ อะไรที่แกล้งอ่ะ แหมพี่ไนท์ พี่ไนท์ก็นักเต้นนะ พี่ไนท์ก็น่าเกือบชนะไหม ทุกคนคือทุกคนคิดว่าใครแบบชนะ ถ้าดู ก็มีสิทธิ์เป็นพี่ไนท์แต่ก็มีสิทธิ์เป็นแบบ เอ้ยตัดเลิกกันแหละ คนอื่นก็มีสิทธิ์แบบ ชนะเหมือนกันนะ และ ATLAS มีหลายเวอร์ชันมากอ่ะ โหเปลี่ยนอย่างนี้เลยเหรออุ้ยยากนะ ทำนี้ ของนะน่ารักมากแต่ลืมท่าแล้ว พี่จูกับแดด อุ้ยแต่ของ ATLAS มันมีหลายเวอร์ชันนะถ้าจำไม่ผิดอะใช่ป่ะแบบเหมือน แต่ละเวทีแล้วแบบ จะเปลี่ยน blocking บ้างอะไรอย่างเงี้ย มันยากนะทุกคน อ๋อต้องเล่นต่อจนจบที่เขาให้มา แทด แทด นี่ว่าไม่พี่จูก็แทดอะ เพราะว่าช็อต เห็นแบบเห็นชัดเลยอย่างเงี้ย เห็นไหม แมว แทด น่ารักอะ น้องน้อย แทดเหรอน่าจะแทดไหม มันรู้ตัว มันรู้ตัวเลยอะ บ๊ายบายแทด แทดพร้อมจะผิดเพื่อนแล้ว หาทงกระทงกระทง โอ้ยนั่งอะนั่งอยู่งั้นอะ โอ้ยแต่มันยากนะแบบ <laughs> พี่จูพี่จู พี่เจษเก่งมากอะ อุ้ย ขัดจะติดขัด โอ้โห พี่จู พี่จู เราจะคิดพี่จูแกล้งเหรอ อุ้ยแต่มันยากมากเลยนะสำหรับหน้า น่ะ เก่งกันมากเลยอ่ะ เก่งมาก <laughs> อย่ารอพี่จู <laughs> น่าจะพี่จูน่าจะเดิน <laughs> โดนกัดเลยพี่จู พี่จูเอา พี่จูเก่งมาก อ่านสอง อ่านสอง น่ะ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  เอวินเอวิน ม้วนเหรอ แล้วหลังไม่เต้นอ่ะ วินไม่เต้นอ่ะวิน เห็นไหมบอกแล้วมีหลายเวอร์ชัน เก่งอ่ะ หูแล้วมันต้องนึกด้วยนะว่าขึ้นท่อนไหนมาอะไรอย่างเงี้ย หูขนาดแบบเต้นในนั้นเฉยๆยังแบบ ใส่เต็มมาก อ๋อเพิ่งเห็นพี่เจษใส่รองเท้า รองเท้าแตะ เก่งอ่ะเต้นกับรองเท้าแตะ โห โห เอาเห็น มิออนเท่มากม้วนเท่มาก พี่ไหน พี่ไหน ถ้าเดา น่าจะ เออวิน เออวินก็ม้วนอะไม่วินก็แบบมิออน เริ่มไม่ไหวแล้ว ใช่ ก็ ก็วินอยู่ดีก็หลังอยู่ดี
ยืนนี่เป็นท่อนผม
<laughs> อ่า ไปยืนเฉยๆนะ หลังยอมรับนะ วินยอมรับนะ <laughs> อย่าแกล้งพี่ภูมิ น่ะน่ะเมีย ไหนพี่ไหนพี่ไหน โอ้ยเก่งกันมากเลยอะ เออ แล้วเต้นเต็มทุกคนด้วยนะ พี่เจษน่ารักมาก พี่ภูมิ <laughs> พี่ภูมิอยู่ พี่ภูมิเก่งอ่ะ โอ้ย เราทั้งต้องทั้งท่าและ blocking ด้วยนะ กูแล้วก็ฉับฉับฉับ ฉับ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 เลยอะ พี่ไหน อ่าพี่ภูมิ
เริ่มไงดี
กระบี่กระบอย
คือผิดอะเรียกว่าแต่ถ้ากลับมาได้ก็ถือว่ายังให้อภัยแต่มีคนนึงที่ไม่คิดว่าจะผิด
ไม่
แล้ว
น่าจะ
ไม่คิดว่าจะกลับมาด้วย
ไม่มีออนก็พี่ไหนไหม
ว่ามัน อันนี้ให้อภัยไม่ได้เพราะในการทำงานจริงถ้าผิดแล้วต้องกลับมาให้ได้
หรือพี่ภูมิ
ไม่โอเคไม่ happy นะเราพูดพร้อมกันคิดว่าคิดเหมือนกันหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอ้ยพี่ไหน
ว่าแต่ถ้ากลับมาได้
พี่ไหนโดนเลย จริงแบบเดินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไม่ดีไม่ดี
ไม่เป็นไรนะพี่ไนท์ <laughs> เหลือสองคนละ เก่งจังเลย เก่งกันมากเลยอ่ะ โอ้ แล้วเต้นเต็มทุกครั้งเองนะ มีวันมีวัน โอ้โหเขาตัดแบบฉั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 บเลยอ่ะ ยิ่งยากอ่ะ โอ้โห โอ้ มันสองท่อนแล้วฉับฉับเลยอ่ะ ยากมาก เห็นปะ ยากมาก เก่งกันอ่ะ โอ้ น่ะน่ะ มีวัน ม้วนเลยแล้วม้วนม้วน โอ้ยมันเร็วมาก โอ้มันฉับจับจับจับเลยอ่ะทุกคน นะม้วนม้วนม้วน เก่งมาก นี่ว่าไม่ม้วนก็พี่ภูมิแต่น่าจะม้วนมากกว่า ไม่ม้วนก็พี่ภูมิอ่ะ พี่เจษผิดรู้สึกพี่เจษผิดน้อยมาก
เรียกว่าจริงๆอ่ะผิดเยอะพอๆกันเลย
เครียดมาก อื
แต่ว่าคนที่ผิดน้อยที่สุดประมาณ
ม
7.8 ที่
โอ้
คือพี่เจษ
โอ้เห็นบ้างแล้วพี่เจษผิดน้อยมาก เหลือพี่ออนกับ
มีแค่สองคนพี่ภูมิกับมิออนก้ำกึ่งแล้ว
พี่ภูมิ
เพราะว่า
น่าจะม้วนไหม น่าจะมิวออนไหม
ถือว่าเนียน คือท่าเต้นไม่ต้องบอก
มีแค่
แต่พี่
แต่ว่า blocking อ่ะ
ภูมิก็มีผิดนะ
คือ blocking นี่เขาเป๊ะมาก
แต่มิออนยื
เจคือเขาเป๊ะ
มีผิดหลายจุดเหมือนกันที่เห็นชัดๆอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนวางปากกาแล้วไม่
งั้นในฐานะที่พี่มีประสบการณ์ด้านเต้นมากกว่าพวกผมเนี่ยพี่รู้สึกว่าอันไหนคือรับไม่ได้ควรที่จะออก
ในฐานะที่มีประสบการณ์เต้นมากกว่า
พี่สาย
พี่ต้องจะเลือก
<laughs> พี่กอมันซะยาวอยู่เลย
เมื่อกี้ผิดเยอะแต่ก็ผิดเท่าๆกันอย่างที่นายบอกเลยนะ แต่ว่าพี่ว่าคนที่เต้นแล้วทำทุกอย่าง opposite แล้วมันก็ดูแบบเข้าใจยากอะ มิวอนละกันมิวอนละกัน
ย้อนจริงด้วย <laughs> มีการย้อน <laughs> ไม่เป็นไรนะพี่ออนโอ้นะ <laughs> ใช่พี่ออน อุ้ยเหรอพี่เจษกับพี่ภูมิ เป็น main dance แล้วเนี่ย
เอางี้คือตอนนี้ใครผิดเกินแบบ5คูณคือคิวเพลงนะ
โอ้ เร็วมาก เร็วมากโอ้ โห เก่งมาก โอ้ เก่งมาก โอ้ โห โอ้เร็วโอ้ เก่งมาก โอ้ speed เท่าไหร่เนี่ยคูณสองเหรอคูณสองคูณสามคูณสี่เหรอ โอ้โห โหพี่เจษโหดมากจริง โอ้โหพี่ภูมิก็เก่ง โอ้ เออ โอ้ เร็วโห เก็บ beat อ่ะโอ้ โห เก่งมากอ่ะแบบมัน speed อะ speed จะเหนื่อยอะรู้แล้วเพราะเพลงเขาเพลง ATLAS รู้สึกว่าเป็นเพลงที่ใช้การเต้นหนักอยู่แล้วแล้วยิ่ง speed อะยิ่งแบบหู
พี่เต้น คือไม่คือเรียกว่าติด ตายที่จะติด
<laughs> ทำพิเศษเลยนะ
Ladies and gentlemen,
วิน พี่เจนเก่งไม่เจอพี่เจนเก่งมาก เออใช่ใครอ่ะ ใช่พี่อ้อนนะ
ผมตื้นตันกับชีวิตจริงๆที่ได้เป็นเกียรติมากๆที่ได้ represent ประเทศไทย ในความโอลิมปิก ดูผมนะ
พี่เจน พี่เจน ชอบมาเล่นด้วยกันหมด
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ ซึ่งผู้ชนะก็มีอยู่หนึ่งเดียวเท่านั้น ก็คือเจ๊นะครับผม
บทลงโทษอะไรแล้วสองคนนั้นเป็นไรอ่ะพี่ไหนกับพี่ทำไร
ดราม่าในการซ้อมเต้นนะครับก็แบบ เขาซ้อมมากสุด ก็แบบเขาก็สมควรที่จะได้รับ
เออพี่เจนเก่ง
ก็คุณซ้อมหนักรอแบบ มันหลบเก่งไงมันหลบเก่งไง ซ้อมหนักรอแบบ ใช่
เนี่ย อ่าให้ค่ะให้
เพราะกีฬา
อ่ะ ชอบแบบว่าแบบเล่นด้วยกันแบบ เย้ ขอโทษเหรอ
โทษนะครับ
ขอโทษ พี่ไหน
ก็ดี อันนี้ ผมรู้ว่านะผมจะต้องแปะโพสต์อิทบนตัวทุกคนสามแบบสามใบนะครับ เต้นให้มันหลุดออกให้หมด คนที่เต้นหลุดออกหมดคนสุดท้ายโดนคิว
เนอะ
เนี่ย
อ่าอ่าอ่า อ่า หลุดมาแล้ววะ พี่ไหน พี่ภูมิ เฮ้ยแต่ละคน เออแล้ว พี่ไนท์มันติดแน่นมากเลยมันหมวกอ่ะ พี่ไนท์หน้าแดงหูแดงหมดแล้วอ่ะแต่พี่ยอดกับพี่ไนท์ปะ เออพี่ยอดหมดแล้วแต่พี่ไนท์ พี่ไนท์ เอ้ย พี่จุ๊บเก่งมาก พี่ไนท์หน้าแดงหูแดงหมด
ภารกิจในครั้งนี้ครับผม และระหว่างนี้นะครับถ้าทุกคนมีช่องทางไหนก็ไปติดตามชมกันได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะฮะอย่าลืมนะครับว่าเรามีอัลบั้ม
พี่ไนท์ไหวไหมนั่นน่ะ
สำหรับคนที่จะ
เขียนว่าไว้ที่ไม่มีทาง
ใช่ก็เดี๋ยวจะมีโลโก้คิวโค้ดขึ้นปุ๊บ
ปึ๊บ
เรื่องอัลบั้มแล้วก็
คืออะไร
ใช่แน่นอนครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ EP หน้าจะเป็นอะไรไปติดตามรอดูนะครับ
จะจบรายการนะครับฝากเป็นข้อคิดกัน
กีฬากีฬาเป็นยาพิเศษ
อย่าเล่น
อย่าหาทำ
ในสนามกีฬา
เพราะว่า
ร้อน
ฝากไว้นะครับ
ไม่รู้บอกทางบ้านบอกทีมงาน
ฝากบ้าน
ได้ไม่ได้ติดตามว่าทางช่องทางเดิมนะครับ
ใช่
เฮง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 
นะอะไรอ่ะ อ๋อ <laughs>
อันนี้ผมเข้าหลังคนคิว
ฮะ เล่นโยนเหรอ
พี่เจษโกนขนจักรแล้
<laughs> เหมือนแกล้งกันเนี่ยแบบนั้น
คุณพัฒนาเดียว
ลงไหมเอ้ยไม่ลง
เข้าแอนปัดผิว
เกินครึ่งสนามไหมน่าจะครึ่งสนามปะ อุ้ยอุ้ยไม่ลง
ถ้าชุดเข้าพี่เจโกนหัว
<laughs> เหมือนแกล้งกันอีกอ่ะอุ้ย ไม่ลง
พี่โบ๊ทโกนหนวด ไอ้เข้าโบ๊ทโกนหนวดนะ
เล่นกับพี่ทีมงานด้วยนะ ลงไหมลงไหม
แล้วลูกนี้คือเขาไม่มีเปลี่ยนสีผมขอเป็นสี
เขียวนีออน
เขียวนีออนแล้วก็ตรงปลายเป็นเหลือง
ลงไหม โอ้ยไม่ลง น่ะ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 แกล้งอะไร
แล้วลูกนี้เศร้าอ่ะพี่ตาย ใส่ผ้าเหลือแต่ละคน
โอ้โห ฮัทฮัท ลงด้วยนะ พี่สายเครียดแล้วอะ เย้จบไปแล้วนะคะสำหรับ ATLAS at Play EP 5 นะคะ เป็นไงทุกคนสนุกมากคือสนุกมากจริงนะแล้วแบบ ATLAS เก่งมาก เพราะว่าคือมันเหมือนแบบฉับตัดเพลงแบบตื้อๆเพราะมันต้องแบบ ให้นึกท่าเต้นนึก blocking ใช่ไหมแล้วแบบ ATLAS มีหลายเวอร์ชันอะถ้าจำได้อะแบบเพราะว่า เหมือนเคยได้ยินหรือดูสัมภาษณ์นั่นแหละ แล้วมันแบบ คนต้องนึกเร็วมากอะแล้วเป็นคนต้องจำแบบดีมากๆอะไรเงี้ยไหนท่าเต้นอีกแล้วเต้นเต็มกันทุกรอบแบบเก่งกันมากๆแบบเก่งมากจริงๆแล้วสนุกฮาว่าอะไรยิ่งตอนท้ายที่แกล้งพี่ๆยังไงแบบชูลงแล้วไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย น่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้น่าทำคลิปไหนที่เกี่ยวกับ ATLAS คอมเมนต์กันไว้ได้ หรืออยากให้น่าทำ ATLAS at Play EP ไหนก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย